สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เช้าวันอังคารอากาศ สิบสอง องศาแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องค่ะ อากาศค่อนข้างที่สิดีแต่อึมครึมจ้ะพี่น้องสองข้างทางเพื่อนๆพี่ๆก็สิพอมองเห็นนะจ๊ะพี่น้องก็สิมีถังสีเทากับถุงสีฟ้ามาวางแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง เป็นมื้อเก็บขยะของเบลเยียมนะจ๊ะบ่แม่นของเขตของแมวเหมียวนะจ๊ะของเทศบาลที่แมวเหมียวอยู่นะจ๊ะสองข้างทางร้านอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์นะคะ เขาก็สิมาวางจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้อง ถุงสีฟ้าเนี่ยก็สิเป็นพวกถุงพลาสติกขวดนมขวดนมพวกกระป๋องเครื่องดื่มนะคะพี่น้องนี่เห็นบ่สองข้างทางบ้านเมืองเพิ่นดีดีจ้ะพี่น้องค่ะ ถามว่าดีแบบนี้จ่ายภาษีแพงบ่แพงอยู่จ้ะ <laughs> แต่ก็เฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาดสะอ้านร่มรื่นนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่า
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา
คือเก่า ชมบรรยากาศแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องที่คุ้นเคย
เจ็ดโมง
หลายๆคนอาจสิชินตาแล้วเนาะอืม
สิบนาทีจ้ะพี่น้อง สิไปทำงานแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ออกมาเร็ว
มื้อนี้ก็สิ ชิลๆสบายๆมาก่อนเวลาทำงานก็พอได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
เพื่อที่สิชมบรรยากาศนะจ๊ะพี่น้องไป ปั่นจักรยานชิลๆไปนำกันจ้ะทุกคนค่ะก่อนเข้าทำงานเนาะ
ชมบรรยากาศนำกันจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แมวเหมียวอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นต้นนี้นะจ๊ะพี่น้องต้นไม้ใหญ่แฮงแฮงทุกคนแมวเหมียวอยากบอกว่า กอดเขาไว้จ้ะพี่น้องค่ะกอดขอพลังจากธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะขอพลังงานขอความรักความสุขความสดชื่นความสดใสในมื้อทำงานของแมวเหมียวนะจ๊ะพี่น้องแมวเหมียวชอบเข้าป่าขอพลังบวกขอกำลังใจดีๆจากต้นไม้จากสิ่งแวดล้อมจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดให้จิตใจเฮามีความสุขไปด้วยจ้ะทุกคนเห็นบ่เว้ยอืม
บอกเลยว่าต้นใหญ่แรงค่ะทุกคน
นี่เห็นบ่ ความสุขมันอยู่ที่ใจเฮาจ้ะพี่น้องเฮ็ดให้กับของทุกข์ก็ทุกข์เฮ็ดให้ใจเฮาดีก็ดีนะคะเฮ็ดให้เฮา
ใหญ่มาก มีฮอดชื่อ ไปทำงานกัน
มีพลังในการทำการทำงานใช้ชีวิตค่ะพี่น้องค่ะอืมบ่ฮู้ว่าคนอื่นเป็นแบบใดนะจ๊ะพี่น้องปัญหาแต่ละครอบครัวก็มีของแม่เหมียวก็มีแต่ว่าทำยังไงเราจะทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะมองผ่านนะจ๊ะพี่น้องอันใดแก้ก็แก้ไปนะคะอันใดแก้บ่ได้ก็วางไว้ค่อยแก้ไปก็นำคู่มื้อเวลาช่วยเยียวยาทุกสิ่งค่ะพี่น้องกำลังใจเกิดจากที่ตัวเองอย่าว่าเด้อคนรอบข้างก็มีผลจักหน่อยอยู่จ้ะพี่น้องถ้าคนรอบข้างคนอยู่ใกล้ส่งเสริมกันเออมันก็มีพลังเพิ่มขึ้นไปอีกจ้ะทุกคนไปเว้าหลายยายความเข้ามาในสวนจ้ะทุกคนค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็สิแอบถ่ายคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องสิพาพี่พาน้องมาเด็ดยอดมะเขือเทศนะเพื่อนสาวฉันถามว่าเธอทำยังไงว่าซั่นเออมะเขือเทศหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้เพิ่นก็สิเด็ดให้มันเหลือห้าดอกนะคะพี่น้องเด็ดดอกมะเขือเทศแล้วก็เด็ดยอดแขนงถิ่มอันนี้ห้าดอกค่ะพี่น้องเอาดอกที่สมบูรณ์เพศนะจ๊ะพี่น้องที่เขาผสมเออนี่เห็นบ่นี่ก็เด็ดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องพอกิ่งแขนงก็รีออกบ่แม่นเด็ดยอดสั้นจุดปุดก็คือเขาสิเจริญเติบโตได้แค่นั้นเด้จ้ะพี่น้องเด็ดทิ้งไว้ห้ายอดนี่เห็นห้าดอกเด้อ ที่เด็ดดอกเด็ดดอกออกแบบนี้มันก็สิส่งผลให้ผลของมะเขือเทศ สุกเสมอกันลูกสวยอ่าลูกเสมอกันงามค่ะ ตรงต่อตลาดความนิยม ลูกน้ำหนักสวยงามจ้ะพี่น้อง น้ำหนักก็สิได้เต็มที่นะ ถ้ามีหลายหน่วยก็ มันก็อาจสิเฮ็ดให้มะเขือเทศเฮาสมบูรณ์หน่อยนะคะ อาหารไปเลี้ยงหลายหน่วยหลายมันก็สิบ่เสมอกันนะเออการเด็ดกิ่งออกก็ดีนะจ๊ะพี่น้องเพื่อให้ต้นของเขาบ่มีแขนงหลายแล้วก็สวยงามแล้วก็บ่ไปเลี้ยงกิ่งที่บ่เป็นประโยชน์จ้ะพี่น้อง เอาแต่กิ่งหลักยอดหลักไว้นะจ๊ะพี่น้องแขนงนี่ลีออกให้เบิดเลยจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ถ้าเฮาอยากได้ต้นมะเขือเทศเพิ่มเฮาก็เอายอดที่สวยๆที่มันสวยที่มันอวบมันเต่งนะคะพี่น้องเออจงไว้เออแล้วก็จั่งเอาเชือกมาพันให้มันแตกแขนงมันก็สิได้สองต้นจ้ะทุกคน อันนี้เพิ่นบ่แยกต้นละจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายอดใดที่มันหักนี่เห็นบ่ยอดหลักที่มันหัก เฮาก็ ไว้ไว้แขนงให้มันเป็น ยอดของเขาใหม่นะจ๊ะพี่น้อง ถ้าต้นนี้หักต้นถัดไปก็ต้องไว้ยอดเพื่อ ที่สิบ่ให้ต้นมะเขือเทศว่างนะคะพี่น้องนี่เห็นบ่แม่เหมียวก็ทำแบบนี้เลยทุกคน สำหรับมะเขือเทศน้อยเนาะเพื่อนสาวถามมาว่า มะเขือเทศน้อยต้องตัดบ่นะคะ แต่ว่ามันอยู่คนละแซ่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมะเขือเทศน้อยก็ปล่อยเขายาวไปเลยจ้ะพี่น้องบัดสิกินสิใช้ก็จั่งหนีบออกมานะคะ เออแล้วก็ ตัดลูกที่บ่สุกทิ้งนะจ๊ะพี่น้องเออมะเขือเทศพวกเชอลงเชอรี่ก็ปล่อยเขาเป็นพวงระย้าจั่งซั้นล่ะค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังลิแต่กิ่งแขนงออกก็พอจ้ะพี่น้องจงเหลือไว้แต่ยอดหลักจ้ะพี่น้องอันนี้
ไม่ตกร่องหรอกแล้วตู้ใหญ่
ก็สิเป็นช่วงพักเบรกสิบนาทีจ้ะพี่น้องโซกันกับพี่ทำงานนำกันโซไปโซมาจ้ะพี่น้อง
เขาปิดแล้วมั้งเขาปิดแล้วค่ะ
พักเบรกสิบนาทีตอนเก้าโมงครึ่งจ้ะอืม แม่เหมียวก็สิกินกาแฟจักหน่อยนะคะพี่น้องเพื่อเติมพลัง
ตัวเขานั่งซาเล้งรถพวกนี้
ไม่นั่งหรอกเขาก็จะไปนั่งแทรกเตอร์ต่อ
การพักของแมวเหมียวก็สิพักเก้าโมงครึ่งแล้วก็เที่ยงแล้วก็บ่ายสองอีกเทื่อหนึ่งก็สิเลิกงาน
เพราะว่าพวกนี้มันจะมากินอาหารตาม
อีกครั้งหนึ่งตอนสี่โมงเพราะว่าแมวเหมียวเข้าช้ากว่าหมู่เพราะว่าต้องไปส่
ที่ ตามป่าตามอะไร
เลยเดินมาดู
งอลิสาไปโรงเรียนจ้ะพี่น้องเพื่อนๆบางคนเขาก็เข้าเจ็ดโมงจ้ะ
เมื่อวานดันรถที่ตกร่องปวดท้องน้อย
เอ้ยหกโมงครึ่งนะคะ
เออ
อยู่อย่างเงี้ยดันที่
แต่แมวเหมียวเข้า
ไม่ได้เอวิก้าไป
เออโอ้บ่แม่นโอ๊ยขออภัยจ้ะจำเวลาผิด
พอมาตื่นเช้าวันนี้ปวดท้องน้อยอ่ะ ที่ดัน
มันเก่ง
หลายๆคน
อย่างนี้บอกเออ
ไง
ที่เป็นผู้ชายหรือใครมีเวลาเขาก็สิเข้าเจ็ดโมงเนาะแมวเหมียวเข้าเจ็ดโมงครึ่งโอ๊ย
อย่าว่าหนูก็เป็นเวลาต้องมาผลักรถเข้าร่อง
แล้วเนี่ยตื่นมาหน่วงหน่วง
พากไปบ่ได้ตัดทิ้งเด้อจ้ะเพราะว่าแมวเหมียวบ่มีเวลา
จับไว้หน่วงหน่วงวะ
อ่านี่อ้าวยัดกล้วย
อืม
เป็นไร
เข้าไปยายเหมียว
ปวดเอวหรือปวดตรงนี้วะบอก
จั่งสิอยู่ท้อง <laughs> จั่งสิบ่หิว
มันจะหน่วง ไอ้หน่วงตรงปีกมดลูกเราอ่ะ
เออ
บางเทื่อข้าวเช้าแมวเหมียวบ่กินนะคะ
นั่นดันอย่างเงี้ยอยู่เมื่อวานเนี่ยดันเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เหมือนว่าเจ็บตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
มากินเทื่อเดียวคือนี่ล่ะผลไม้กับกาแฟ
พอพอทำอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
กินตอนเก้าโมงครึ่งจ้ะพี่น้องเว้าไปกินไป
เออมาทำท่าให้เด็กมันวิ่งมาดูพอดี
สิบนาทีสิบนาทีนี่คือได้เข้าห้องน้ำแล้วก็ได้กินกาแฟได้กิน
โอ้ยทีนี้ เต้นเหมือนไอ้ ลูกไอ้ชมพู่เต้นเห็นไหม
อาหารว่างจ้ะพี่น้อง
เด็กที่โรงเรียนเวลี่เต้นกันแบบโอ้ย
พอได้อยู่ท้อง
มันน่ารักนะหนูตามมันอยู่ตามไม่ได้ตามเพจแม่มันนะตามเพจลูกมัน
ถ้าสิบนาทีนี่ แมวเหมียวว่าเหลือแหละเพราะว่าแมวเหมียวบ่ได้ออกมาเป๊ะเนาะแมวเหมียวก็สิออกมาเวลาหมู่เขาออกมาปุ๊บแมวเหมียวก็สิเลทสามสี่นาทีห้านาทีเออเวลาเข้าทำงานน่ะเบิดเป่าเซอก็เข้าพร้อม
ไอ้ตัวเล็กๆมันชอบใส่บนหัวน่ะ น่ารักออก
ไอ้มันมันตัดร่องแรก
หมู่คือเก่าจ้ะพี่น้อง ของแมวเหมียวนี่ใช้เวลาห้านาทีก็เหลือแหละสำหรับการพักเบรก มาเข้าสวนคือเก่ากลับเข้ามาหลังจากนั้นก็สิให้มาชมต้นมะเขือเทศนี่แต่ยอดจนฮอดเหง้ากักค่ะ มะเขือเทศแดงๆเขาก็สิเก็บออกไปบ้างแล้วจ้ะทุกคนนี่เห็นบ่ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อตัดมะเขือเทศเด้อทุกคนนี่เห็นบ่ลูกแดงๆก็เลยสิเบิดไปแล้วก็สิเหลือแต่ลูกเขียวๆเออนี่งาม นี่พักเบรกอีกแล้วทุกคนค่ะไปพี่น้องขออนุญาตไปทำงานอยากฮู้หยังคอมเมนต์ไว้กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า